มามาซุมหมู่เจ้า มื้อนี้ข่อยสิพาหมู่ซุมหมู่เจ้ามาร่อนทองเนาะ เขาเจ้าพากันร่อนทองคำเนาะจ้ะ แต่ว่าข่อยสิพาซุมหมู่เจ้ามาร่อนทองเหลืองพี่น้อง พี่น้องเคยเอ่อร่อนทองเหลืองบ่เนี่ยเนี่ยเคยเห็นบ่เนี่ยข่อยกำลังจะพาหมู่ซุมหมู่เจ้าร่อนร่อนทองเหลืองเศษทองเหลืองจ้ะ อันใดชิ้นใหญ่ข่อยก็จะแยกใส่กะละมังเนาะจ้ะ อันใดชิ้นน้อยๆปะปนขี้ดินข่อยก็จะเอาใส่กระสอบปุ๋ยพี่น้อง ข่อยเอาไว้ถ้าขายเนี่ยข่อยบ่มีเงินค่าน้ำค่าไฟพี่น้องข่อยหาเงินค่าน้ำค่าไฟก่อนพี่น้องเอ้ยเออข่อยไอ้เฮ็ดเรียบร้อยแล้วเพิ่นก็พวกโรงงานทองเหลืองเขาเจ้าก็จะมารับซื้อข่อยฮอดบ้านเลยเนาะจ้ะเออเพิ่นจะเออให้ราคาตีราคาของเฮาตามเกรดงานของเฮานี่แหละจ้ะก็ตามเอ่อทองเหลืองของเฮาอันใดผสมดินหลายเพิ่นก็ให้อีกราคาหนึ่งอันใดมีแต่ทองเหลืองล้วนๆเพิ่นก็ให้อีกราคาหนึ่งก็จะได้ราคาดีขึ้นเนาะพี่น้อง อันใดเป็นขี้ดินขี้ดอนข่อยก็จะหยิบจับสิเอ่อเศษฝุ่นเศษหยังเศษไม้เศษไรข่อยก็หยิบออกให้เพิ่นเกลี้ยงมอนลอนเด้พี่น้องเอ้ยเออเพิ่นก็สิได้ยามมาซื้อเพิ่นก็สิได้เออตีราคาให้ได้ราคาดีๆแน่เนาะพี่น้องเนาะข่อยก็สิได้มีเงินเหลือไว้ถ้าซื้อขนมสู่ลูกข่อยกินเนาะพี่น้องเอาข่อยเลือกเรียบร้อยแล้วพี่น้องอันนี้คือเศษทองเหลืองเนาะจ้ะเศษเศษใหญ่ๆข่อยก็จะเออแยกใส่อีกสอบปุ๋ยหนึงเนาะจ้ะอืมเรียบร้อยแล้วพี่น้องเรียบร้อยสกายแล้วมามาข่อยมีเงินซื้อขนมสู่ลูกกินมีเงินค่าน้ำค่าไฟแล้วพี่น้องปวด ข่อยรอดตายแล้วพี่น้องเดือนนี้ข่อยรอดตายแล้วพวนนะเบิ่งเด้อเบิ่งเอาโลดพี่น้องเรียบร้อยแล้วเรียบร้อยสกายแล้วเออใส่ถุงเรียบร้อยแพ็คใส่ถุงเรียบร้อยแล้วเทใส่ถุงเรียบร้อยแล้วข่อยก็รอรับทรัพย์พี่น้อง